สวัสดีครับท่านผู้ชมตุ้มีกันที่นะครับวันนี้เป็นเรื่องดาบเอ๊ะทำไมดาบเยอะจังช่วงนี้นะครับจริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นเรื่องของวงรอบในในการตีบังเอิญว่าหลายๆเล่มเนี่ยตีเสร็จก็ตีเสร็จในช่วงนี้พอดีบางเล่มเนี่ยเป็นปีนะครับก็คือเดี๋ยวก็มารอ ตอนนี้รอบางเล่มนะครับก็รอหวายเพราะว่าช่วงนี้หวายค่อนข้างที่จะขาดตลาดเนื่องด้วยงานบูรณะมีเยอะนะครับมันเป็นช่วงของจังหวะเวลานี้วันนี้เป็นเป็นอีกวันที่ได้ดาบสั่งตีนะครับน่าจะเป็นเล่มที่สองเล่มแรกนะครับเล่มแรกเคยเคยโชว์ไปแล้วนะครับเล่มแรกเป็นพ่อสลาทันนะครับประพันธ์อันนั้นจะเป็นปลายไหว้นะครับยี่สิบห้านิ้วตอนนั้นไม่รู้อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับเกี่ยวกับดาบรู้แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากได้ดาบก็ต้องแบบว่าอ่ามีชื่อเสียงนะครับจากช่างที่มีชื่อเสียงก็มีช่างอยู่ท่านหนึ่งชื่ออ่าประพันธ์ท่านก็มีผลงานการสร้างสรรค์ดาบมายาวนานนะครับทีนี้ก็จะมีช่างนะครับภาษาเมืองก็จะเรียกว่าสลานะครับไปเห็นท่านนะครับในอินเทอร์เน็ตเพราะตอนนั้นช่วงกำลังศึกษาเรื่องเกี่ยวกับดาบดาบประเภทแรกที่ศึกษาไม่ใช่ดาบไทยนะครับมาอีกทีก็คือมาเริ่มศึกษาดาบเนี่ยแล้วค้นไปค้นมาจะเจอเป็นดาบเมืองจะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ไปเจอคลิปของท่านหนึ่งนะครับ ก็คือ พ่อสลา ตันนะครับสลาบุญตันบุญตันแก้วเสมอใจนะครับไปดูคลิปนะครับไปดูคลิปแล้วก็เกิดความเลื่อมใสนะครับเหมือนกับอยู่ดีๆก็เลื่อมเลื่อมใสแกรู้สึกว่า เหมือนกับถูกถูกโฉลกกันโดยไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ จริงๆแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็อยากจะไป ไปหาแกไปพบไปกราบไหว้นะครับเพราะรู้สึกศรัทธามากอยู่ดีๆก็ศรัทธานะครับ ก็เลยเป็นที่มาของดาบวันนี้นะครับสำหรับการสั่งดาบของ พ่อบุญตันนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับ วิธีการสั่งบุญตันนะครับบุญตัน บุญตัน ภาษาอังกฤษนะครับ บุญตันแก้วเสมอใจ เสร็จแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับแล้วก็แชทได้เลยนะครับกดไปที่แชท ทีนี้ผมเปิดแชทให้ดูนะครับเรียบเรียงแชทให้ดูนะ ท่านเป็นคนที่น่ารักมากเลยนะครับเป็นการพูดคุยกัน ถูกถูกใจนะครับถูกอกถูกใจเรียกว่าถูกอกถูกใจกันเลยทีเดียวนะครับก็คือว่า ผมก็สวัสดีกันนะครับ สวัสดีครับพ่อบุญตันนะครับ สามารถสั่งดาบจากช่องทางนี้ได้หรือเปล่า ก็คือแบบว่า สามารถ อ่าเขียนสั่งนะครับ หรือว่าแชทสั่งได้หรือเปล่า เขาก็บอกว่ายินดีครับ แล้วก็บอกว่าอยากได้ดาบเป็นปลายบัวนะครับ ขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วราคาเท่าไหร่ นะครับ พ่อก็ตอบมาว่า สี่พันสี่ร้อย นะครับ สักพักนึงครับ พ่อก็โทรมา ก็ตกใจนะครับ ตกใจเหมือนกับว่าความรู้สึกคล้ายๆกับเวลาที่เราจะคุยกับดารานะครับ จะได้คุยกับดาราท่านหนึ่ง ความรู้สึกก็ตกใจนะครับ ตื่นเต้น แต่ว่าตอนนั้นนะก็คือติดภารกิจอยู่นะครับ ก็เลย โทรกลับ โทรกลับไปหาแกนะครับ แล้วก็บอกได้มีโอกาสคุยนะครับ ก็รู้สึกว่า อ่าพ่อบุญตันเนี่ยเป็นคนที่ อ่าใจดีนะครับ ใจดีมาก คือนึกไม่ออกเลยว่าแกเคยโกรธหรือเปล่า หรือว่า เวลาโกรธแล้วจะเป็นไง นึกไม่ออกนะครับ ก็เลยใส่สเปคนะครับ ตามที่คุยกันไว้ ใส่สเปค แล้วก็ชื่อที่อยู่นะครับ พูดคุยกันว่าผมเนี่ยไปเจอไปเจอท่านในรายการ นะครับ ของไทย พี บี เอส นะครับ เป็นรายการไทยศิลป์ตอนดาบเมืองนะครับ ก็เข้าไปดู
ใช่เลย
เข้าไปดูดูซ้ำบ่อยมากรายการนี้นะครับ
แต่มือนี่ บ่ค่อยได้ครับ ยาวขึ้นมาแล้วก็ผมก็ฟังกันนี่
อ่ายิ่งดูก็ยิ่งรู้สึกว่ามัน เหมือนเราดูครั้งนึงแล้วได้ความรู้อย่าง
แต่สำหรับ
เราดูเพิ่มอีกเราก็ได้ความรู้อีก
ดาบกลุ่มที่ติดใจ ของผมครับผมสุดๆ
ดูเป็นสิบครั้งก็ได้สิบอย่างนะครับ ไม่ใช่ว่าดูแล้วดูสิบครั้งเหมือนกันไม่ใช่ยิ่งดูมันยิ่งยิ่งยิ่ง ได้ความรู้ออกมาเพียบเลยนะครับ ทีนี้ก็ นะครับ ก็ถามว่า ดาบเสร็จหรือยัง เพราะว่า ผมอยากจะเปลี่ยนขนาดนะครับ ก็เลยทักไปถามแก ก็บอกว่าจะเปลี่ยนเป็นยี่สิบเอ็ดได้หรือเปล่า นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนได้นะครับ ติดช่วงปีใหม่พอดี ทีนี้ผมสั่งวันที่เท่าไหร่ สั่งวันที่ สี่นะครับ สี่ธันวา นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนขนาดนะครับ เปลี่ยนขนาดวันที่ สามสิบนะครับ เปลี่ยนขนาดวันที่สามสิบ ก็ เรียบร้อยนะครับ วันที่ วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันที่ วันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็คือ พร้อมใช้งานแล้ว เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เสร็จแล้วผมก็เลย ให้ขอขอนะครับ คือจริงๆเล่มนี้กะว่าจะไปรับด้วยตัวเองที่ลำปางนะครับ อยากจะไปเที่ยวบ้านห้างฉัตรเหนือ นะครับ ไปลำปาง ก็ปรากฏว่ามันก็มีเรื่องของโควิดก็ดี เรื่องของนัดทำฟันก็ดี เรื่องของอะไรก็ดี แม้แต่วันหยุดสามวันที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็เลยไปหาท่านไม่ได้ ก็เลยให้ท่านส่งไปรษณีย์มานะครับ การพูดคุยการสั่งไม่ยากนะครับ แล้วก็ ส่ง ระยะเวลาเสร็จสรรพทั้งหมดแล้วเนี่ยใช้เวลาประมาณธันวา มกรา กุมภา สองเดือนนะฮะสองเดือนเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันว่างานเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะ นี่นะครับเป็น อันนี้เป็นกระบอกไม้นะครับเอ้ยกระบอกกระดาษเป็นกระบอกกระดาษนะครับ นี่ นะครับ ผู้ส่ง นายบุญตันแก้วเสมอใจนะครับห้างฉัตรลำปาง ลองมาดูกันดีกว่าว่า ข้างในเป็นเป็นยังไงนะครับ ใช้เวลาประมาณสองเดือนก็เสร็จแล้ว พันพันบับเบิ้ลมา ดูแล้วเจ้าเนี้ยแกะง่ายที่สุดนะครับก็คือใช้ยางรัดอ่ะไม่ไม่ต้องใช้อ่าเทปกาวนะแต่ว่าเทปกาวมันก็แน่นหนาดีนะครับกันกันคนอื่นเขาไปแกะเปิดดู แต่คนที่ไม่ไม่สะสมดาบเขาก็ก็มองเท่านั้นนะครับเขาก็มองแบบประมาณว่าเป็นเป็นเหล็กที่บ้านยังถามเลยว่าไปซื้อเศษเหล็กเก่าๆมาเก็บไว้ทำไมเพราะว่าคุณค่าเราไม่เหมือนกันนะครับ พันสายดาบมาอย่างดีนะครับสายดาบที่พันมานะครับก็เป็นสีสีเทาสีเขียวนะครับสีหม่น ย้อมธรรมชาติ ที่ใช้สีเขียวหม่นเนี่ยก็เพราะว่าฉโลกนะครับเปิดฉโลกดูเปิดสโลกดูนะครับก็จะเหมาะกับสายดาบสีหม่น นะครับก็เลยเอาสีนี้มา ด้ามนะครับด้ามยาวพอสมควรเลยละ ด้ามยาวเท่าไหร่เอ่ย ด้ามยาวประมาณ สิบสามนิ้วนะครับด้ามยาวประมาณสิบสามนิ้ว แล้วก็ใบที่สั่งไปนะครับก็ยี่สิบเอ็ดเป็นปลายบัวนะครับคราวนี้เรามาดู ข้างในนะครับดูใบดาบ งานเข้าฝักนะครับเข้าฝักเข้าด้ามพ่อบุญช่วยนะครับ อย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาที่ เราคว่ำลงเนี่ยนะครับ เนี่ยมันเอาไปเดินป่าได้สะดวกนะครับเวลาคว่ำลงแล้วมันก็จะไม่หลุดออกจากฝักโดยง่ายนะครับ ต่อมานี่ใบนะครับใบนะครับเป็นปลายบัวนะครับเป็นปลายบัวขนาดยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับขัดด้วยมะพร้าวขัดด้วยเปลือกมะพร้าวนะครับเอาเปลือกมะพร้าวกับทรายเนี่ยมาขัด กับใบดาบเป็นวิธีการขัดดาบให้ขาวแบบดั้งเดิมนะครับ
เสร็จแล้วเอามาขัดกับกาบปาก
แล้วก็ตะไบด้วยตะไบเหล็กตะไบ
กาบทรายสมัยก่อนมัน มีอย่างต้องใช้ทรายกับกาบปาก
คมเนี่ยนะครับ เปิดคมเนี่ย ด้วยตะไบเหล็กนะครับ
จะทำให้ผิวดาบ
อ่า ด้านสัน
มันขาวนวล
มีฝังฝังฝังทองนะครับ ฝังตองนั่นเองนะครับ มีฝังฝังตองด้วย ก็จะเป็น ทองแดงสองขีด แล้วก็ทองเหลืองหนึ่งขีดใหญ่ๆแล้วก็ทองแดงนะครับ ตลอดทั้งใบนะครับ จะมียันนะครับ ยัน ยันตรงนี้ก็คือยันสลีกันชัยนะครับ และก็มีตาเต่านะครับ ตาเต่าก็จะต่างจากของพ่อประพันธ์นะครับ ต่างจากพ่อทัน ตรงที่พ่อพ่อทันเนี่ยจะเป็นหัวออกแหลมๆนะครับ หัวออกแหลมๆ ส่วนของพ่อบุญตันเนี่ยนะครับ ก็จะ เป็นกลมๆมนๆอย่างนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ สวยงามมาก แล้วก็ งามหงายด้วย งามหงายนะครับ นี่ จะพลิกนะครับ กดไปทางขวา มันก็พยายามหงายขึ้นมา กดมาทางซ้าย มันก็พยายามหงายขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นคุณสมบัติ งามหงายนะครับ สวยงามนะครับ สวยงาม ก็คิดว่าเป็นตัวแทนแล้วกันนะครับ ชิ้นนี้ก็ถือว่าจะเอาเก็บไว้เป็นตัวแทนนะครับ เอาไว้บูชา เพราะว่าหนึ่งก็คือมียันสลีกันชัยนะครับ สองก็คือว่าเป็นงานของ อ่าระดับครูบาอาจารย์ที่ อยู่ในวงการตีดาบที่นับถือนะครับ ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ อยู่ดีๆก็นับถือท่านขึ้นมา เคยเห็นเห็นในคลิป ของท่านนะครับ การทำงานทำอะไรต่างๆ ก็ รู้สึกศรัทธานะครับ ศรัทธาแล้วก็ เลยยอมรับนับถือท่านนะครับ ฝักด้ามไม่ต้องห่วงเลยนะครับ สวยงามแน่นอนอยู่แล้ว เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ดาบนะครับปลายบัว ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ของพ่อบุญตันแก้วเสมอใจนะครับหรือว่าสล่าบุญตันนะครับ มีหลายมีหลายที่นะครับมี อืมชื่อคล้ายๆกันมีอยู่สามท่านนะครับก็มีคือหนึ่งพ่อบุญตันแก้วเสมอใจนะครับ แล้วก็สอง อ่า พ่อประพันธ์นะครับเรียกว่าสลาสลาตันแล้วก็สล่าบุญตันอีกท่านหนึ่งนะครับชื่อว่าบุญตันเหมือนกัน แต่ว่าท่านมีชื่อเล่นนะครับว่าโกเหนียว นะครับสามสามท่านเนี่ยชื่อจะคล้ายๆกัน นะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับดาบเล่มนี้ นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าสนใจนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดไว้ข้างล่างคลิปนะครับก็ลองไปเปิดรายละเอียดดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ Up to Me กันที่ในส่วนของโซนดาบไปแล้วนะครับสวัสดีครับ